โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะให้เมคลิปพรีวิวตัวละคร GBO กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวละคร Jegan Type-D หรือว่า Jegan D Type นั่นเองครับ โดย mobile suit ตัวนี้เนี่ยมันเป็น mobile suit แจกฟรีของเกม GBO นะครับแล้วก็เรายังไม่ได้ทำเนื้อเรื่องของตระกูล Jegan ด้วยเนาะ วันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ Jegan Type-D จะเป็นหุ่น 2 ดาวฟ้า cost 500 นะครับผม ซึ่งตัวของ Jegan D เนี่ยตัวละครตัวนี้มันคือเจกันปกติที่ได้รับการปรับปรุงมานะครับ โดยหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นการปรับปรุงในเรื่องของการปรับแต่งหุ่นนั่นเองครับ เจกันดีกับเจกันปกติเนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันก็คือว่าตัวของเจกันดีเนี่ยจะถูกออกแบบใหม่ ซึ่งจะเป็นการออกแบบเพื่อรองรับการติดตั้งอุปกรณ์ในอนาคตนั่นเองครับ สามารถที่จะนำอุปกรณ์อื่นๆมาติดตั้งให้กับตัวของเจกันดีได้ ในขณะที่ตัวของเจกันปกติเนี่ยจะไม่มีการรองรับอุปกรณ์ใดๆเลยครับผมก็คือเป็นหุ่นเพียวๆที่ไม่สามารถจะปรับแต่งได้นั่นเอง เราจึงได้เห็นว่าในตัวเนื้อเรื่องของตระกูลเจกันเนี่ยเจกันปกติไม่มีรุ่นอื่นเลยนะครับ แต่ว่าในขณะที่ตัวของเจกันดีเนี่ยจะมีรุ่นอื่นๆที่แยกย่อยกันออกมาด้วย ยกตัวอย่างก็ได้แก่สตาร์เจกันและเอวาร์เจกันเป็นต้นนั่นเองครับ มันคือเจกันดีที่ติดตั้งอุปกรณ์ลงไปนั่นเองครับ ดีไซน์ภายนอกจึงมีความแตกต่างกันหลักๆเลยจะเป็นในส่วนของตัวไหล่ mobile suit และส่วนที่เป็นกระโปรงนั่นเองครับ นั่นคือจุดตัวยึดที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆ นั่นเองครับผม สเปคของเจกันปกติกับเจกันดีเนี่ยจะแทบไม่แตกต่างกันนะครับ หลักๆก็เพียงแค่การติดตั้งอุปกรณ์กับตัวที่ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์เท่านั้นเองครับ เจกันดีเนี่ยเดิมทีจะไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าทางของสหพันธ์เนี่ยได้มีแผนการจะทำ New Gundam Mass Product ขึ้นมาในช่วงปี 93 แต่สุดท้ายแล้ว New Gundam Mass Product ก็ถูกยกเลิกไป จึงได้มีการนำเจกันมาปรับปรุงใหม่จนกลายเป็นเจกันดีนั่นเอง ซึ่งจะถูกใช้งานในปี 94 เป็นครั้งแรกครับผม ซึ่งในปี 94 เนี่ยทางกองทัพสหพันธ์ยังไม่ได้ใช้เจกันดีกันเยอะนะครับ เนื่องจากว่าเจกันดีในตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ทำอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับผมจึงยังไม่ค่อยได้ใช้งานกันจนกระทั่งถึงปี 96 เนี่ยก็ได้เริ่มมีการนำอุปกรณ์เสริมของเจกันดีมาติดตั้งให้กับเจ้าตัว จึงกลายเป็นว่าทางของกองทัพสหพันธ์เนี่ยได้ใช้งานเจกันดีเป็น mobile suit หลักของทางกองทัพไปครับผมในตอนนั้น แต่มันยังมีอีกหนึ่งเหตุผลด้วยนะครับ ก็คือเจกันดีที่ถูกใช้งานในปี 94 เนี่ยตัวของเครื่องมันเป็นสีขาวแดงครับ ซึ่งมันเป็นจุดเด่นเป็นอย่างมากเลย เอาไว้ล่อตีนชัดๆ จึงกลายเป็นว่ายังไม่ได้ใช้งานกันเยอะ เพราะสีของตัว mobile suit นั่นเองครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนสีแล้วก็มีอุปกรณ์มาเพิ่มเติมในช่วงปี 96 นั่นเอง ตัว D ของ Jegan D เนี่ยจะเป็นตัวย่อมาจาก Deployment ซึ่งแปลว่าการปรับแต่งใช้งาน ซึ่งถือว่าตรงตัวกับ Mobile Suit นะครับที่สามารถจะนำไปปรับแต่งดัดแปลงในการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆได้ ตัวของ Jegan D ก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับเราก็มาดูที่ตัวสเปคในเกมกันดีกว่า สเปคในเกมของ Jegan ปกติกับ Jegan D เนี่ยมันจะสวนทางกันนะครับในเรื่องของอัตราการโจมตี ในส่วนของตัว Jegan ปกติเนี่ยอัตรายิงจะสูงกว่าอัตราฟันครับ ส่วนตัวของ Jegan D เนี่ยอัตราฟันจะสูงกว่าอัตรายิงครับ แต่ว่า gameplay มันนะครับ อันนี้ขอบอกเลย gameplay มันเนี่ยเล่นแบบเจด้าครับ ซึ่งเน้นยิงเป็นหลัก โอกาสได้ฟันเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนึง หรือง่ายๆก็คือ status หุ่นกับ gameplay ของหุ่นมันสวนทางกันนั่นเองครับ ในจุดนี้เนี่ยมันเป็นความคิดของทีมงานนะครับผมที่ต้องการให้หุ่นเนี่ยเน้นรูปแบบการยิงแต่อัตรายิงต่ำเพื่อที่จะให้เราเนี่ยปรับแต่งหุ่นให้เพิ่มอัตรายิงขึ้นมานั่นเองครับ ไม่ต้องไปเพิ่มอัตราฟันทำให้ตัวของหุ่นเนี่ยเพิ่มความสมดุลขึ้นมานั่นเองว่าอัตรายิงก็สูงอัตราฟันก็สูงนั่นเองครับผม ถ้าเกิดว่าหุ่นมันเป็นเหมือนเจด้าเนี่ยก็คืออัตรายิงสูงอยู่แล้วเพิ่มอัตรายิงขึ้นไปอีก หุ่นมันจะขี้โกงเกินไปนั่นเองครับ ทีมงานก็เลยได้มีการปรับแก้ว่าหุ่นตัวนี้รูปแบบการเล่นแบบเจด้าซึ่งเน้นการยิง แต่ให้ค่ายิงมันต่ำเพื่อให้เราเนี่ยไปเพิ่มขึ้นเอง หุ่นจะได้มีความสมดุลในเรื่องทั้งยิงแรงและฟันแรงนั่นเองครับผม ในส่วนของตัวสเปคเจกันเนี่ยอันนี้บอกเลยว่ามันก็เหมือนกับ Mobile Suit ธรรมดาในช่วงปี 93 นะครับ มันไม่ได้มีอะไรที่เป็นจุดเด่นเลย ดิ้นหลบได้มี Force Inject แค่นั้นแหละครับผม ถ้าให้พูดตรงๆ โอเค ตัวของเจกันสเปคก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ต่อไปเราก็ไปดูที่ตัว gameplay ของเจกันกันเลยดีกว่า อาวุธตัวแรกของเจกันก็คือ Beam Rifle นะครับ ยิงนัดเดียวทำตันได้ อาวุธที่ 2 จะเป็น Beam Saber ฟันได้ 2 ทีและ melee เวล 2 นะครับ อย่าพยายามไปสวนกับ 3 แล้วกัน อาวุธที่ 3 จะเป็น Vulcan Vulcan นี้ยิง 25 นัดตันนะครับ 25 นัดเช็คดูดีๆด้วย ก็กรอกไปสักครึ่งแม็กนั่นแหละ คิดง่ายๆประมาณนั้นก็พอครับ อาวุธต่อไปจะเป็นตัวของ Missile ครับ Missile เนี่ยต้องยิงหมดแม็กนะครับถึงจะทำตันได้ ก็คือยิงไป 3 นัดนั่นเอง ต่อไปจะเป็นอาวุธสุดท้ายครับผม missile ที่โล่ missile ที่โล่เนี่ยจะยิงออกไป 4 นัดนะครับ ซึ่งก็ต้องยิงให้โดนทั้งหมด 4 นัด ถึงจะสามารถทำตันได้นะครับ ตัวของเจกันเนี่ยเรียกได้ว่าอาวุธทำตันมันมี 3 อย่าง แต่ไม่สามารถที่จะทำตันต่อเนื่องได้นะครับ หลักๆเนี่ยเอาไว้ใช้ในการที่จะทำ stack ครับผมหลักๆ คือทำ stack ล้วนๆเลย ก็จะเป็นการยิงยิงอยู่ไกลๆเอาแบบเนี้ยในขณะที่ว่าตัวของเจกันปกติเนี่ยมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้จึงกลายเป็นว่าต้องให้อัตรายิงมาต่ำไง เพราะตัว gameplay มันเน้นยิงเป็นหลักนะครับ อัตรายิงต่ำถือว่าถูกแล้ว รูปแบบการเล่นก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ ก็แค่ยิงไป ฟันไป เอาปืนไปกอก เอาปืนไปกอก แค่นี้แหละครับ จบข่าว อัตราฟันเนี่ยมันสูงมันแค่เอาไว้ตอนที่จำเป็น <laughs> ก็คือเข้าใกล้ได้ฟันไปเลยแรงแน่นอนครับผม อันเมื่อกี้เราฟันไปแล้วมันโดนโล่เนาะ เรามาดูตัวดาบมันก็ได้ เนี่ยดาบฟันแรงมากตั้ง 3,000 นะครับผม เราเอาดาบไปซ้ำก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็โอกาสทำมันก็น้อยอะนะ เพราะว่าพอเราเอาดาบไปซ้ำเนี่ย มันก็จะมีศัตรูมาเผือกตลอดครับผม ก็กลายเป็นว่าเราฟันได้ก็ฟันยิงได้ก็ยิงดีกว่านะครับ ในส่วนของการยิงเนี่ยจะเอา missile โล่หรือว่า missile เอวไปซ้ำอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูมันไม่ได้ไปสนใจอะไรเรามากมายแล้วไม่มีใครขัด เอา missile เอวไปเปิดก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนมาขัดเนี่ย เอาตัวของ missile โล่ไปจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นั่นเอง ในขณะที่ตัวของ missile เอวเนี่ยมันยืนอยู่กับที่นั่นเองครับ ไอเจกันเนี่ยมันสามารถที่จะทำตัน2ทีได้อยู่นะครับ แต่บอกเลยว่าโอกาสทำมันค่อนข้างน้อย แล้วตัวของการทำตันต่อเนื่องก็คือต้องเอาตัวของ missile โล่ไปเปิดก่อนแบบนี้ แล้วก็เอาตัวปืน beam ไปยิงตามนั่นเองครับผม ซึ่งโอกาสทำได้มันน้อยเพราะศัตรูมันไม่ได้ยืนโง่ๆให้เรายิงนั่นเองครับผม เลยกลายเป็นว่าโอกาสที่จะทำตันต่อเนื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนั่นเองครับ เลยกลายเป็นว่าเอาปืนหลักไปยิงก่อน แล้วค่อยเอาพวก missile ไปยิงซ้ำเอา จะมีประสิทธิภาพมากกว่าที่จะเอาพวกปืนโล่ไปเปิดก่อนนะครับ โอเค ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละ เจกันดีมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ มันหุ่นธรรมดา เต็มที่ก็แค่ดิ้นได้กับมี Force Inject ก็คือเนี่ยการ boost ต่อเนื่องแบบนี้เท่านั้นเองครับ โอเค เราก็ไปดูของจริงกันเลยดีกว่า ในรอบนี้พี่ก็ยังอยู่ ID Can อยู่นะครับผมพอดีว่ามันขี้เกียจเปลี่ยนไปเป็น ID ตัวเอง <laughs> ก็เลยเอา ID Can มาเล่นนี่แหละดีแล้วครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เล่นเนี่ยคงจะแบบไม่ได้ชักดาบอย่างแน่นอนอะนะ ดูสภาพแล้ว <laughs> คนในทีมเนี่ยมันก็ นะ <laughs> คือแบบเอาตรงๆนะครับ เจกันดีมันเป็นหุ่นฟรีเว้ย มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นครับผม แบบว่าถ้าให้ไปเปรียบเทียบกับหุ่นที่คอร์ส500 เท่ากันเนี่ย อย่างตัวของอะไรอะ Gundam TR อย่างเงี้ยก็จะเหนือของเรา ของเรามันเป็นแค่หุ่นมาตรฐานลูกกระจอกครับผม โอ้โห แหมเจกันดีตัวเดียวกันแต่ติดบาซูก้ามาด้วยเว้ย คือตัวของบาซูก้าเนี่ยโอเคแหละ เราก็เคยบ่นไปหลายๆครั้งแล้วนะครับว่าบาซูก้าเนี่ยโอเคแหละ ตัวของมันยิงออกไปช้านะครับผม โอเคไม่มีศัตรู <laughs> ปกติแม่งต้องมีตัวมาซุ่มอยู่แถวนี้ ตัวของบาซูก้ามันยิงออกไปช้านะครับ แล้วมันมีโอกาสยิงโดนตัวเองได้นั่นเองโหลดช้าด้วย สู้เอาตัวปืนบีมไปยังจะดีกว่า แต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนนั่นแหละวะ คนถนัดบาซูก้ามันก็ถนัดได้อะ เราก็ขี้เกียจแล้วแหละ ขี้ <laughs> เกียจไปนั่งคิดอะไรมากไอ้พวกนี้ ซ้ำมันโว้ย โอเค แน่ <laughs> ไม่ใช่หุ่นแดงนี่ว่า อ้าวไม่โดนนี่โอ้โหไอเวน มึงนรกกันเนี่ยปืนเมื่อกี้เห็นอยู่ชัดว่ายิงไม่โดน <laughs> นับว่าโดนเฉยเลยเน็ตแม่งไม่เข้ากัน ชิงไปแล้วล่ะ เนี่ยไอตัวคัตอาร์ก็ดีกว่าของเราเพราะมันสามารถทำตันได้2ทีจริงๆแล้วก็ตัวอาวุธเนี่ยมัน stack ง่ายกว่าของเรานะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยอาวุธมันเป็น auto lock ในขณะที่ของเราเนี่ยเล็งเอง <laughs> ถ้าพูดถึงอย่างว่าเจกันดีสุดท้ายมันก็เป็นแค่ของแจกฟรีครับผม เก่งไหมไม่อะธรรมดาเป็นหุ่นธรรมดาไม่ได้เก่งเกินไปไม่ได้อ่อนเกินไปกลางๆ อาจารย์ อีกแล้วเมื่อกี้ปืนไม่โดนอีกแล้ว <laughs> นับว่าโดนอีกแล้วเนี่ยเอ้ย วันนี้เน็ตไม่ดีหรือไง ไอ้นี่ก็อยู่ข้างบนอีก อันนี้ยิงโดนไม่เถียงเอ้ย กัดอายิงมาหน้าไงกัดอาทำตัน2ทีมา เอาปืนหลังเปิดก่อนเพื่อทำตันแล้วก็เอาปืนหลักยิงนะปืนหลังมันทำ stack ส่งของเรา missile ก็ทำ stack เหมือนกันนั่นแหละแต่แม่งก็ยากอยู่ดีอ่ะ ของแจกฟรีทำใจ <laughs> ทำใจเจกันในเกมเจกันธรรมดาเจกันดีมันของแจกฟรีหมดเลยแต่ไอเจกันที่เหลือเนี่ยมันของแรงคือเจกัน2ตัวเนี่ยถือว่าเป็นเจกันที่อ่อนสุดแล้วนะครับเจกันดีเจกันธรรมดาส่วนเจกันที่เหลือเนี่ยถือว่าเป็นของดีกันหมดเลยเอวักเจกันนี่ก็ของดีอะนะถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานได้ดีมันอยู่ที่ด่านด้วยแหละ เนี่ยของเรามันไม่ได้ auto lock missile ออกช้าด้วยนะโห <laughs> รอบนี้ไม่มีอะไรมาขวาง ลงรั้วไม่มี <laughs> ปกติแม่งจะมีประเด็นกับรั้วเสาอย่างเงี้ย ชิ่งไปนั่นแหละ ไอ้นี่แม่งกะ play safe ไปนี่หว่าก็จริงอะนะตัวของกัตอาไป play safe ดีกว่า เพราะแบบมันทำ stack ได้ง่ายกว่านะสกัดแดงสกัดอะไรได้แบบเหลือเฟือมาก แบลนซ์ยังกลัว <laughs> เมทัศน์ด้วย สีแดงเลยนะโอเค อาจารย์ เรียบร้อย <laughs> TR แม่งพุ่งเข้าไปโง่ๆโดนเคาน์เตอร์เลยศัตรูเยอะแยะ ถึงจะยิงตันให้ก็เหอะแต่มึงไม่ต้องไปฟันก็ได้ มันมีกัตอา2ตัวนี่หว่าโอ้โหแม่งกะทำ stack เต็มที่เลย โอเค 25 นัดกว่าจะตันต้องโดนทุกนัดเลยนะ <laughs> ไม่โดนแม่งก็ต้องนับ นับไม่ได้ไง พี่เตย ตายด้วยไหม <laughs> นึกว่าจะไม่ตายด้วยอีกขอโทษ หุ่นเหลืองเลย นี่ไงมึงแหมโชคดีจริงๆที่ยิงไม่โดนเนี่ยมันนะ <laughs> เราทำได้แค่นี้ โอเคเก็บได้ด้วยอ้าวมึงก็โง่จังเนาะ TR เอ้ย <laughs> เป็นถึง TR เลยนะเว้ยแม่ง มึงจะมาห่วยกว่าจิ๊บไม่ได้นะเว้ย <laughs> TR บ้าบวกแล้วบวกไม่เป็นเหรอ ว่าตายแล้ว อ่ะซ้ำให้โอเค ซ้ำแบบล้านเลยเว้ย กะแค่จะทำตันเฉยๆอ่ะ TR เรามันห่วย จะไปวางระเบิดสินะโอเคต้องไปคุ้มกันมันแล้ว เพราะถ้าไม่วางนี่โอกาสแพ้สูงมาก ฝั่งนั้นมีกัตอาอยู่2ตัวอันตรายเกิน หุ่นรีซิตทีมเราเอาไม่อยู่หรอก ยิง ยิง ไอ้โง่กัตอาเคาน์เตอร์ <laughs> คือกัตอามันดิ้นได้2ทีนะเว้ยมันดิ้นไปแล้ว1ทีไปแล้วมันต้องเคาน์เตอร์สิมันลงหุ่นเก็บหุ่นมันก่อนไอ้คนอยู่ไหน โอเคคนตายแม่งต้องมาคุ้มกันเพื่อนอีกแล้วมึงก็โดนอีกแล้วไอ้โง่ ไอ้นี่มันเคาน์เตอร์ได้2ที ไอ้พวกนี้นี่เล่นแล้วไม่หัดดู skill หุ่นหรือไงวะ ฝั่งนั้นเขามีหุ่นดิ้น2ที2ตัวหุ่นเคาน์เตอร์2ที1ตัวเนี่ย เนี่ยมันดิ้นไปแล้ว1ทีมันยังดิ้นได้อีกที มันลงหุ่นอีกแล้ว ต้องมาฆ่าหุ่นที่จะไปกู้ระเบิดเนี่ย เก็บได้แล้วแหละวะ ทีมวางระเบิดได้อย่างแน่นอนเพราะกูกันนี่แหละ เฮ้ย โอเคเบอร์6ยังไม่ตาย หุ่นแดงดีกว่าไอ้หุ่น TR ซะงั้น โอเคเรียบร้อย ขอบคุณกูด้วยกูคุ้มกันให้ตั้ง2ตัว <laughs> เก็บได้ด้วย นี่เอาเสา <laughs> เรานี่โดนเสาแล้วเริ่มแล้วแม่งเริ่มมีประเด็นกับสิ่งของแล้ว object ใน map เนี่ยนะ อย่าให้พังได้เหลือเกิน เมทัศ ระเบิดโว้ยระเบิดระเบิด ล่อมันมาโดนระเบิดด้วยกันดีกว่า ลาก้อนโอเคเรียบร้อยเก็บอีกตัว ใครมีปืนยิงไปหน่อยดิ <laughs> กำลังพูดเลย เงี้ยวหลอกนายเคาน์เตอร์2ทีอ่ะอย่าไปยุ่งกับมึงแม่งขับตันไปก่อนสิโอ้โห เรียบร้อยขาเตะ <laughs> มิหน้ามันถึงไม่บูท เรายิง missile เกาะขาไปเนี่ยเนาะครบทุกเซตด้วย โอเค เจอ missile เกาะขาไปขยับไม่ได้เลยเดินธรรมดาเอา เรียบร้อย อาจารย์จ้า ลำทำไม <laughs> ลำทำไมวะแม่งในสุดก็ได้ชักดาบปะโท <laughs> ดาบแรงแต่ไม่ได้ใช้อ่ะอย่างว่ามึง ดูทรงปัจจุบันกับตัว gameplay แล้วเนี่ย ไม่ได้ใช้ดาบหรอก <laughs> ปืนล้วนๆโอ้ยกูจะบ้าตายกับทีมเห็น TR แล้วขอเล่นเองดีกว่า แหมแหม โอเครอดมาได้เพราะไปวางระเบิดแท้ๆเลย <laughs> ถือว่าดีที่เราไปคุ้มกันให้โอเคเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ตัวต่อไปสวัสดีครับผม
いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。